ค่ะวันนี้นะคะเคจะผัดเผ็ดไก่บ้านใส่ใบยี่หร่าค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อน ผัดพริกแกงแบบให้หอมเลยแหละ ต่อจากนั้นปรุงรสลงไปใน ไก่เลย ก็มีผงชูรส น้ำมันหอย น้ำตาลนิดนึง ตัดรส ซีอิ๊วขาว น้ำปลา แค่นั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอสุกแล้วเราใส่ใบยี่หร่า ผัดแห้ง หอมแล้ว ไก่พร้อมเครื่องปรุงใส่ลงไปเลย หอมพริกแกงจังเลย หอมหอมฉุนขึ้นจมูกเลย เฮ้ย <coughs> เฮ้ยฉุน พริกแกงเคียใช้พริกสดนะเนี่ย สุกแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะผัดแบบแห้งๆ แล้วใส่น้ำเอาไว้ขยำข้าว ใบยี่หร่าลงเลยค่ะ มีใบยี่หร่า ใบกะเพรา ใบมะกรูด 3 ใบ แล้วจะหอมมาก เพื่อนๆลองใส่ดูนะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงเผ็ดไก่ใบยี่หร่าค่ะ ตอนแรกว่าจะผัดแห้งๆ เฮ้ยใส่น้ำดีกว่า ไว้หยำข้าวคลุกข้าวกิน ทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ